ใครบางคนเปรียบไว้ชีวิตคือการเดินทางเรียนรู้มุมมองที่ต่างจากมุมเดิมที่คุ้นเคยฉันออกเดินตามความฝันผ่านพบเจอมาหลายที่ไม่มีที่ใดเลยจะเหมือนที่แห่งนี้ กโกงเหรอไม่โกงหรอกไม่ชอบเลยใช่ค่ะประเทศเราปกครองระบอบประชาธิป,ปไตยคนไทยทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันมาช่วยการสอสองดูแลเห็นการการะทําผิดแจ้งกะกะตจังหวัดเลยครับโอ้ยอย่าว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่แหละบางคนก็ขายสิทธิ์ขายเสียงแจ้งอยู่แล้วค่ะถ้าเจอคนซื้อสิทธิขายเสียงเน่ะอย่าเลือกตั้งค่ะจะเลือกคนดีคนที่ไม่ซื้อสิทธิขายเสียงค่ะถ้าเราคิดว่าเราเลือกคนดีประเทศชาติของเราก็จะดีขึ้นค่ะ เปิดตาเปิดใจมาดู เหมือนการร้อย11ประตู้เนืองามเรื่องนามพระสึงอย่างพ่ำไหมสาเกตปุ้นพอเวประเภทนี้มหาจัด,ดีช้มงคลงามหน้ายน ชเขตกว้างไกลทุ่งกุลาโลกลือชาข้าวหอมมะลิลลลลลลลจะเห็นได้ว่าวัยรุ่นสมัยนี้เรียกร้องประชาธิปไตยและอยากเห็นการเลือกตั้งที่สุจริตโปร่งใสย,ยุติธรรมพวกเขาจึงหวงแหนสิทธิของพวกเขาโดยการเข้าร่วมการแจ้งเบาะแสการทุจริตการเลือกตั้งค่ะแจ้งเบาะแสการทุจริตการเลือกตั้งที่กะกะตข้อมูลของคุณจะเป็นความลับแถมรับรางวัลเกือบล้านบาทค่ะ